สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง Nipattha Prompila นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาสุ่มกาชานะครับ ทำไมวันนี้นะครับ ผมมาสุ่มนะครับ เพราะว่า ดูเขียนครับ เขาบอกว่ากดผิด เขาบอกว่าเพิ่มโอกาสได้รับ เบลและเวฟนะครับ คือมันดีมากเลยนะผมอยากได้เบลนะครับ เดี๋ยวไปสุ่มกันเลยดีกว่าฮะ โหเพิ่มโอกาสนะครับมีถึงแค่วันที่12นะเท่านั้นนะครับ ต้องรีบสุ่มนะครับ ผม อ้าวกดผิด โอเคครับ ไปสุ่มกันเลยครับ มีตั๋วกาชา39ใบนะครับ เดี๋ยวไปสุ่มกันเลยดีกว่าว่าจะได้อะไรครับ ขอเบลเบลมาเบลมาเบลมาครับเบลมาเถอะเบลมาเถอะเบลมาเถอะครับ เบลต้องมาแล้วครับจังหวะนี้เพิ่มโอกาสเบลต้องมาแล้ว อยากได้เบลนะ ตัวดีตัวดี โอเค ไม่เป็นไรครับ อีกครั้ง ลงก่อน โอเค1 2 3กดตกลง ไปดูกันครับ จะได้อะไรเนาะจะได้อะไรเนาะไม่รู้เลย จะได้อะไร โอ้ลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้นแล้วลุ้นแล้วลุ้นแล้วลุ้นเราปี อะไรเนี่ย1 2ครั้งที่3กด ไปดูกันครับ จะได้ไหมจะได้ไหมถ้าได้นี่แบบดีใจลั่นบ้านเลยนะ โอ้โห โอ้โหอะไรได้อะไรได้อะไรได้อะไรโอ้โห บ้าวนักตำโมจิฝึกหัดนะครับ มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ใช่ เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ไม่เป็นไรโอ้โหถ้าสมแล้วเกลือหมดนะ ผมว่าเจียมหรอก หรือว่าดวงผมไม่ดีกันแน่ แดนเนี่ยนะ โอ้โห19ใบแล้วทุกคนผมว่านะเราต้องกดตกลง และดูครับจะได้อะไร เอาละครับเอาละครับยังไงครับจะได้อะไรครับ เอาละครับเอาละครับเอาแล้ว ผมว่าไม่ไหวแล้วนะผมไม่ไหวแล้วครับ ผมไม่ไหวแล้วนะถ้าไม่ได้นะสุ่มไป39ใบถ้าไม่ได้ ผมจะหัวร้อนสุดขีด แบบหัวร้อนมากๆนะครับ ได้ไหมได้เฮ้ยอะไรอ่ะมันจะเกลือเกินไปแล้วเนี่ย ตัวนี้ดีไหมไม่รู้นะ โอเคครับ ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายนะครับจะเกลือไปไหนเนี่ยขนาดเพิ่มโอกาสแล้วนะแต่คิดดูถ้าไม่เพิ่มโอกาสจะเกลือขนาดไหนผมไม่ดูแล้วผมหลับตาอยู่ ทุกคนได้อะไรครับ ได้อะไรผมไม่อยากลืมตาเลย เบลเบลจังหวะ ผมปวดหัวจริงๆ สุ่มไปเล่นๆ50 ruby ไปครับยังไงก็ไม่ได้บอกเลย อะไรเนี่ยผมว่าเริ่มหัวร้อนแล้วนะ ขนาดเพิ่มโอกาสนะ ได้อะไรอ่ะ ได้อะไรได้อะไรได้อะไรโอ้โห พิโก้ พิโก้ สุ่มๆไปครับยังไงก็ไม่ได้ถ้า วันนี้ผมเกลือทั้งวันเนี่ย ผมว่าผมเกลือทั้งวัน ได้อะไรไหม โอ้โห ผมบอกเลยนะ ทำไมต้องเกลือขนาดนี้ GM นี่เพิ่มโอกาสนะ ขนาดเพิ่มโอกาสนะเนี่ย เมื่อกี้ผมซูมมาหน่อยนะอันนี้ใช่ไหม ขนาดเพิ่มโอกาส GM ยังทำอย่างนี้ เพิ่มโอกาสมันก็เกลือเหมือนเดิมนะครับ เบลเนี่ยนะ ก็ใครมาสุ่มก็ขอให้ได้เบลนะ มันตัวดีมากครับ ปวดหัวเลยเนี่ย เจ้าเบลเนี่ย เจ้าเบลมันไม่ได้ได้ยังไง ดูมันได้อะไรมาผมได้อะไรมา มันก็ เกลือหมดเลยนะครับ ตอนนี้นะผมบอกเลยว่าเดนุมะผมก็ปั้นเป็น hyper ได้แล้วนะครับแต่รอกบครบก่อนนะครับกบดำเนี่ย จะได้ปั้น max ไปทีเดียวเลยนะ อ่ะตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยตัวนี้เก่งไหมอ่ะไม่รู้นะ ท่าน้ำเหรอ เดี๋ยวท่านไม้ผมสุ่มในตัวอะไรท่านไม้ เอาตัวนี้เหรอเฮ้ยหูเร็วมากเหรอตัวนี้ผมก็มีนี่เจ้าเนี่ย พิโก้พิโก้ใช่ไหมผมมีไหม จะไม่ได้มีไหมอ่ะ
นี่อย่าโยกโต๊ะดิลูก
นี่คือพิโก้ของผม นะครับผม พีโก้ของผมนะครับ ก็ถือว่าได้เลยนะ เอ้าทำไม Ranger เหมือนกันอ๋อนี่ขั้นสูง นี่ครับ แล้วก็อันนี้มันยัดไม่ได้นี่ อันนี้ก็ยัดไม่ได้ใช่ไหมโอเคครับเพิ่มพีดีกว่า มาดูกันครับว่าผมได้ตัวอะไรบ้างนะ ตัวแรกครับบราวน์นักสะสม ตัวที่สองครับ ฟิชชูเทพซูซาโนโอ ตัวที่สามครับโคนี่นักว่ายน้ำปูไผ่ ตัวที่สี่ แดนครับ ตัวที่5บาวนักตำโมจิฝึกหัด ตัวที่6มูลเล่าปีครับ ตัวที่7เจมแวมไพร์ครับ อ่ะมา7ตัวนะครับสุ่มมา7ตัวนะครับผม สำหรับครั้งนี้นะ ก็เกลืออยู่นะเกลือใช้ได้เลย ขนาดเพิ่มโอกาส โอเคครับนี่ตัวนี้นะผมก็ใส่เกียร์แบบนี้เลยนะครับสำหรับผมนะผมใส่เกียร์แบบนี้ พลังโจมตีเท่าไหร่อ่ะ1 2 3 4 5 6รับหน่วย600,000เอ้ย170,000นะครับ แล้วก็พลังชีวิต ถือว่าก็5 ล้านแค่นี้นะครับเนี่ยอันนี้ ผมว่าเกลือสุดในทีมละทีมผม โจมตีมันก็200,000นะเกลือ4.7 ล้านอะไรก็ไม่รู้ นะครับอันนี้ใส่เกียร์ก็ได้อยู่นะครับแล้วก็ อันนี้1.3 ล้าน 2.7 ล้านผม เนี่ยทุกคนดูกบอันต้าผมนะ กบอันต้าผมนะทุกคนดูนะ ตอนนี้ผมมีกบอยู่18ตัวนะครับ ก็ กบล่างเดี๋ยวเราหาอีก2ตัว2ตัวนี้น่าจะหาได้ที่ ห้องทดลองนะครับตรงนี้เลยฮะตรงนี้จะ ตรงนี้1ตัวแล้วก็อีก7เว้นอีก1ตัวนะครับก็จะแม็กนะครับสำหรับ นี่ของเรานะครับผม เจ้าดันวาของเรา เดี๋ยวผมก็จะไปย่อย นะครับย่อย ต่างๆนะครับ ย่อยตัวไหนดีครับซีออนไหมซีออนผมไหมเนี่ย ต้อง reset ศักยภาพก่อน อาหารซีออนซีออนซีออน แล้วบี เดี๋ยวนะผมมีล็อบบี้กี่ตัวเฮ้ยกดผิด ทีมล็อบบี้ นี่ผมว่าตัวนี้เก่งไหมทุกคน ถ้าใครคิดว่าเก่งนะคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมอัพมันไปก่อนเลยกัน ใช้เบอร์นานเนี่ยนะครับดีสุดนะผมว่าเพราะที่เบอร์นานเนี่ยผมแบบ เอาไปจับมานะครับ ก็ไปปั๊มเวลนะครับ แล้วก็ได้พวกเบอร์นานมานะครับ ใครที่อยากปั๊มเวลไปปั๊มที่ด่าน417ได้เลยนะครับปั๊มได้ดีมากครับ ดีมากๆครับย้ำว่าดีแบบสุดยอดเลย โอเคครับไปแล้วครับ โอเคครับแม็กแล้วเป็น120แม็กนะครับ แต่เดี๋ยวผมลองใส่เกียร์ดูก่อนนะ โอ้เดี๋ยว มันไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะครับ ใครรู้นะผมย้ำนะฮะไม่ให้คอมเมนต์กันบอกเลยนะครับ ว่าเก่งหรือเปล่านะครับบอกชื่อตัวนี้มานะครับ แล้วก็ครีมครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวตัวของเรากันก่อนดีกว่าครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างครับ ตัวที่หนึ่ง เซลลี่ เดโนมาครับ ตัวที่สอง โคนี่ปืนสลุด ตัวที่สาม เทพีแห่งการสร้างสรรค์ โคนี่นั่นเอง สี่ตัวที่สี่ นมมัดเมา ตัวที่ห้า บาร์บีคิวเอ้ยไม่ใช่ปิ้งย่าง ตัวที่หก แชมเปญ ตัวที่เจ็ด จระเข้ ตัวที่แปด นักกวีเชคสเปียร์ ตัวที่เก้า เจสสิก้าเทพีแห่งการสู้รบ อาทีนา ตัวที่10แบ็คไทเกอร์ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับทีมผมนะ เดี๋ยวไปตี PVP สักหน่อยครับ ไปครับไปครับ ก็ถ้าเจอทีมเก่งๆนะ รีไปก่อนนะครับ ผมก็ดูดีอย่างสุดละเกมเนี่ย แล้วก็อีโดยใช้ตัวต่างๆนะ ก็กลัวเป็นบางตัว เดี๋ยวนะ อายเหรอ แต่ยังไม่แม้ให้ผมเผลอกดรีอีกแล้ว อันนี้น่าจะสู้ได้ นะครับ น่าจะพอสู้ได้นะ ไปดูกันครับ ผมอยู่ให้เงินสองผมไม่ค่อยปั๊มนะ กด auto คูณสองไปเลยครับ auto ขึ้นมาตัวแรก เพราะตัวแรกผมปล่อยเร็วนะ ถ้า auto คูณสองแบบเร็วแบบ speed แบบ ดูเดี๋ยวมานับกันครับ หนึ่ง สอง สาม 3 วิปล่อยได้ตัวหนึ่ง นะครับ6 วิปล่อยได้สองตัว ยอดครับ สุดยอดไปเลยใช่ไหม ชนะแล้วครับผม เอาเงินหนึ่งซะแล้วครับ เดี๋ยวโอ้โหทำไมโชคดีกัน โชคดีมากพวกนี้ โชคดีมากเลยนะทุกคน คนแบบเราเนี่ยโชคดีสุดๆเนี่ยคนพวกนี้ทำไมเขาดวงดีกันฮะแฮก ใครแฮกหรือเปล่าเอ้ยคนไทย เอ็มนะครับน่าจะไม่โปรนะน่าจะไม่แฮกเกอร์ ใช่ไหมน่าจะไม่ใช่ กดไปครับ ครับ กดลงมาตัวเดี๋ยวเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมลองไม่กด auto คูณสองนะหนึ่ง สอง สาม สี่ 4 วิเท่านั้นนะครับก็ชนะแล้วครับ เรียบร้อย เดี๋ยวปั๊มขนนกหมดเลยดีกว่า เดี๋ยวเลื่อนไปตอนขนนกเหลือ ขนนกลุงนั่นเหลือสองไปเลื่อนกันครับ มันเหลือสองไม่ได้ มันเหลือแค่หนึ่ง มันเหลือสองไม่ได้นี่ทุกคน เหลือสามด้วยกันนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ตรงนี้นะ คือ นี่ เอายังไม่ครบเหรอ เหลืออะไร เหลือสามแล้วครับ นี่เลย อ๋อ ทีมที่ผมไปตีเมื่อกี้นะครับ ทีมนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าวันนี้ผมตีใครไปบ้าง คนแรก U33 ครับ ก็ชนะมาแล้ว โอ้โห ทีมนี้ก็ U33 ได้ไงนะไม่รู้ แต่ทีมหนึ่งเขาก็เก่งอยู่ เก่งอยู่นะครับ ผมไม่รู้นะ เขาขึ้นได้แหละ <laughs> ลืมดูทีมหนึ่ง ทีมป้องกันจัดอย่างนี้ทำไมก็ไม่รู้เขานะครับ นี่คือทีมแรกที่ไปตี ต่อไป S ครับ S63 ก็ป้องกันก็ถือว่าแจ๋วอยู่นะ ต่อไป M72 นะครับ คนนี้นะครับ ก็มีตัวนี้ก็มีเร็วด้วย ก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยครับ ก็โชคดีอยู่นะ โชค โอ้โห 5 ล้านนะ ก็เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ ต่อไปครับ เป็นทางด้านของ S75 นะครับ นี่ครับ อันนี้ครับ คือทีมของเขานะครับ มีผีจีนด้วย มีตัวกันบิน มีตัวบินนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ อันนั่นแหละตัวกันบินนะครับผม ถือว่าแจ๋วเลยฮะ ทีมนี้ โอ้โห ลิง ลิงคัด โอ้โห เลเล่ ต่อไปทีมสุดท้ายที่ตีล่าสุด U26 นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครสนุกนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ กดติดตาม กดคำว่าติดตามนะครับ แล้วกดรูปกระดิ่งนะครับ แล้วก็อันบนสุดคำว่าทั้งหมด กดไปแล้วกดออกครับ เพียงเท่านี้ก็จะได้รับการแจ้งเตือนจากช่องผมเมื่อผมลงคลิปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปเลยกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ